ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยกับผู้บริหารของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ว่าขณะนี้เนี่ยอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในส่วนของสถานการณ์ในด้านมาตรฐานของการท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งผมยืนยันมาตลอดว่าของเราเป็น world class destination นะครับ โดยเฉพาะ holiday destination ดังนั้นเองจึงเป็นที่มาที่ไปว่านอกจากที่เราจะต้องให้เขาได้รับรู้แล้วเราจะต้องมีการสร้างมาตรฐานระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนภาคผู้ประกอบการในประเทศนะครับ ดังนั้นเองจึงเป็นที่มาที่ไปที่เราเนี่ยก็ไปทำการบ้านนะครับ เราทำการ research ว่าสี่อย่างสี่มิติที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาอยากจะได้รับการการันตีจากภาคการท่องเที่ยวของไทยคืออะไรบ้าง ก็เป็นที่มาที่ไปของสัญลักษณ์ Trusted Thailand ซึ่งมันจะสามารถการันตีว่าถ้าคุณไปในที่สถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารสถานบันเทิง หรืออะไรต่างๆที่มีสัญลักษณ์ Trusted Trusted Thailand หนึ่ง สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความปลอดภัย สอง ในเรื่องของภาษาที่มีจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสารเป็นภาษาที่กับอ่าแล้วก็สามในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ การระบบในการใช้จ่ายที่มีความทันสมัยรวดเร็วและสามารถเชื่อถือได้ สี่ ในเรื่องของระบบการขนส่งนะครับ สามารถมีรถทั้งภาคเอกชนหรือว่าทางภาครัฐเนี่ยสามารถเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกครับ
คิดว่ามีจำนวนเท่าไหร่คะสำหรับผู้ที่จะได้รับคัด
เป้าของท่านผู้ว่า ห้าพัน ครับ แต่เป้าของกระทรวงคือ หนึ่งหมื่น ครับ อย่างน้อยๆเนี่ย แต่ตอนนี้ตอนนี้เราก็ได้สักเกือบ สามพัน ละที่ที่เป็นผู้ประกอบที่ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ามาแล้วก็ผ่านมาตรฐานที่จะได้รับสัญลักษณ์นี้เอาไปใช้นะครับ
แล้วเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการยังไงบ้าง
ก็แน่นอนครับคือหนึ่งในหนึ่งในนโยบายของผมนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นมิติที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศต้องการก็คือความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามจะทำให้มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นครับ
ท่านครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหายไปค่อนข้างมากเลยก็จะมีการเปิดประเทศตัวเองบ้างแล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วง high season แล้วเราจะมีการเตรียมความพร้อมในด้านนี้ยังไง
ตรงนี้จริงๆแล้วก็ต้องต้องเรียนว่าเราทำการบ้านร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ มีการท่านรองนายกรัฐมนตรีก็มีโอกาสได้ไปพบกับท่านเอกอัครราชทูตจีนนะครับ ซึ่งวันนั้นก็ได้เจอท่านที่ปรึกษาหยางด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาท่านผมก็เดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับ ไปพูดคุยกับตัวแทนที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นทัวร์โอเปอเรเตอร์นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เรายังมีมาตรการที่จะทำความเข้าใจกับทางทางฝั่งประเทศจีนนะครับ แล้วก็ยืนยันครับว่าเราเราให้ความสำคัญกับจีนนะครับ แล้วก็แน่นอนกับอีกหลายๆประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวไทยที่ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยครับ
ตั้งเป้าตัวเลขไว้ยังไงบ้างคะ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
เป้าผมก็คือเป้าก่อนโควิดนะครับส่วนจะทำถึงไม่ถึงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าปีนี้ ภาพรวมดีขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะส่งผลกระทบไปยังปีหน้าด้วยนะครับก็จะเริ่มไล่ดูตั้งแต่ช่วง high season จนถึงช่วงที่มันเริ่ม drop ในช่วงต้นปีหน้านะครับเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ดีขึ้นครับ
แล้วนักท่องเที่ยวจีนคิดว่าจะกลับมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะหลังจาก
ผมตั้งเป้าไว้สูงครับก็ก็ก็คิดว่าอยากจะให้กลับมาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จะถ่ายรูปไหมหรือว่าเอาต้องเอานี่ออกก่อนนะถ่ายรูปป่ะ
คุณหยางครับ
ครับ
เตรียมเตรียม